สวัสดีนะคะชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Eye View คลิปวันนี้ของเราประกอบไปด้วยคนโสดคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่เฮ้ยแป๊บเดียวเราเดินทางกันมาจนถึงสิ้นปีแล้วทุกคนไวมากเนาะ <laughs> มาเริ่มกันเลยค่ะพิจิกความรักความสัมพันธ์ของคุณในอดีตเป็นยังไงบ้างเอาคนโสดกันก่อนนะ ความรักเป็นยังไงบ้างคะในอดีต คนโสดคุณเลือกเยอะในเรื่องความรักคุณมองหาสิ่งที่ดีที่สุดใช่ที่สุดตอบโจทย์ที่สุดในเรื่องความรัก นกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะก็ คุณมีคนที่คุณชอบนะมีคนที่คุณนึกถึงมีคนที่คุณคิดถึงแต่ประเด็นคุณก็ไม่ได้คุยหรือว่าไม่ได้สื่อสารกับเขาสม่ำเสมอขนาดนั้นค่ะคือนึกว่าพิจิกมีชอบใครบางคนในเรื่องความรักแต่ประเด็นคือความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่ได้คุยกันไม่อาจจะแบบ มันไม่ได้มีการพูดคุยไม่ได้มีการสื่อสารไม่ได้มีการสม่ำเสมออะไรกันแล้วในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะพิจิก พิจิกคนโสดมีเกณฑ์ไปส่องใครบางคนในเรื่องความรัก ก็น่าจะเป็นคนที่คุณชอบเขาเนี่ยแหละแต่ทีนี้ประเด็นคือการส่องคุณของเขาเนี่ยนะคะพิจิกคนโสด คุณมีแนวโน้มที่คนที่คุณไปส่องหรือไปจับตาดูอ่ะเขามีเกณฑ์ที่จะมีการเริ่มต้น กับ connection เก่าบางคนในชีวิตอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่บอกนกชัดมาก อะไรกันวะเนี่ยแล้วทำไมมาขึ้นในฝั่งพิจิกเนี่ยงงมาก แล้วพิจิกรู้ได้ไงว่าคนนี้เป็นคนเก่าเขา ไม่ตอนแรกก็ไม่รู้หรอก แต่รู้ว่าโอเคเขาน่าจะมีคนเข้ามาในเรื่องความรักหรือว่ารู้ว่าเขาน่าจะมีโอกาสเข้ามาในเรื่องความรัก แต่ประเด็นก็คือ สาเหตุที่คุณได้รู้ว่าโอกาสในความรักของเขาเป็นใครอ่ะคิดว่า เขาอาจจะหนึ่งถ้าเขาไม่โพสต์ลง ก็อาจจะเป็นเขามาบอกคุณ <laughs> บอกทำไมโคตรจะงงอะ คนคนนี้เขาเป็นใครคะที่คุณแบบว่าไปส่องไปแอบตาจับตาดูเขาคนคนนี้เป็นคนที่พิจิกนกบอกแล้วว่าคุณมีคนที่คุณชอบแต่คุณเดินออกไปจากเขาทั้งที่ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่ นกว่าคนนี้บางคนคุณเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเป็นมิตรภาพในชีวิตกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ได้มีระยะทางมาเกี่ยวข้องเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากแล้วก็นกว่าคุณชอบเขาเพราะว่าเขา เขาเป็นคนรักอิสระในชีวิต แล้วเขาก็เป็นคนที่จริงๆคนคนนี้ไม่แอบไม่ได้ตรงสเปคคุณขนาดนั้นนะ แต่นกว่าบางคนคุณคุยกันบ่อยจนมันมีความผูกพัน หรือคุณเจอกันบ่อยจนมันมีความผูกพัน หรือคุณอยู่ในชีวิตกันจนมีความผูกพัน คือนกเห็นว่าคุณชอบเวลาตัวเองอยู่กับเขาอะต้องใช้คำนี้ มันไม่ได้เป็นการแบบโหชอบเขาเพราะว่าแบบโหคนนี้แบบสเปคเลยหรืออะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบนั้น แล้วเอาคำเป็นไงบ้างคะพิจิก โอ้ย ถ้าเขากลับไปคุยกับคนเก่าอะหรือกลับไปศึกษากลับไปเรียนรู้คนเก่าอะคุณมีแนวโน้มที่จะไม่ส่องไม่จับตาดูเขาสักพัก หรืออาจจะมีเกณฑ์ที่จะแบบ ไม่จับตาดูเขาสักพักอะไม่สู้หน่อยหรอพิจิก สู้หน่อยไหม คือเขาเป็นคนที่ คือนกไม่แน่ใจว่าเดือนนี้เขาถึงขั้นคบกับคนนั้นเลยหรือเปล่า หรือว่าแค่กลับไปคุยกัน แต่เอาเป็นว่าพิจิกคุณรู้สึกว่า คุณมองเขาแบบนี้ดีกว่า โอ้ พิจิก ทำไมเป็นพระเอกเป็นนางเอกได้ขนาดนี้ โอ้โห มีนกรกฎพิจิกขึ้นมาด้วย ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณแม่เขานะคะ มีนกรกฎพิจิก กรกฎ แล้วก็พฤษภกันมังกร คุณน่ะชอบคนนี้นะ นี่ไง แต่ว่าเซนส์และสัญชาตญาณของคุณอาจจะบอกได้บางอย่างว่าเขาน่าจะมีคนเข้ามา not show true feeling นกบอกแล้วคุณไม่แสดงความรู้สึกที่แท้จริง นกยังไม่รู้เลยว่าเขารู้หรือเปล่าว่าคุณชอบเขาอะจริงๆ ไม่งั้นคุณจะบอกเขาทำไมอะเอ้ย ไม่งั้นเขาจะบอกคุณทำไมอะ <laughs> past life เห็นเปล่า เขาไปดีลกับคนเก่า เขาไปดีลกับ connection เก่า โอ้โห ดูดิ อ่ะแต่นกไม่แปลกใจ เซนส์คุณแม่น พิจิก อันนี้นกพูดจริงๆเลย เซนส์และสัญชาตญาณคุณอะแม่นยำ คุณเป็นคนเซนส์ดีอยู่แล้ว จริงจังเลย เพราะว่าคุณเป็นพวกธาตุน้ำ ธาตุน้ำเขาจะเซนส์ดีค่ะ มีน กรกฎ พิจิก เซนส์ดี ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุล E X ไข่ V Violet แล้วก็ K Korea นะคะ ก็สู้ๆนะ พิจิก เป็นกำลังใจ แต่นกอะอยากให้คุณสู้อีกนิดอะคุณไม่บอกเขาเขาจะรู้ได้ไงว่าคุณชอบเขาอ่ะใช่ไหมคนเรา อ่ะไปกันต่อนะคะ พิจิกคนคุยไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์เนี้ยมันถูกแนะนำมา connection ของบริวารของคนในชีวิตคุณแนะนำคนนี้มา แต่ประเด็นพิจิก ไม่รู้ทำไมคุณคุยกับคนนี้โดยที่คุณก็ยังมีกำแพงในเรื่องความรักถามว่าคุณรู้สึกดีกับเขาไหม คือมันก็มีความรู้สึกดีๆที่อยู่ตรงนั้นแหละ แต่ว่าน้องเห็นว่าเขาจริงจังมากกว่าคุณ คือมันเป็น vice versa มันสลับกันก็ได้นะ แล้วในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ เฮ้ยเดือนนี้เขาขอคบนะเนี่ยพิจิก เดือนนี้เขาขอคบอ่ะ พิจิกเอายังไง เพราะว่าเดือนนี้เขามีเกณฑ์ที่จะขอคุณคบ มีเกณฑ์ที่จะขอคุณพัฒนาความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะขอให้ความสัมพันธ์นี้มันก้าวไปอีกขั้น คบปะพิจิกคบไหม คุณขอคิดก่อน คุณขอเวลาก่อน คุณรู้สึกไงคนที่คุณคุยอะคะมันเป็น vice versa เนอะมันสลับกันได้นะ เอาจริงเขายังเติมคุณได้ไม่เต็มเท่าไหร่ คือคุณก็รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่าเขาจริงจังค่ะแต่ประเด็นคือพิจิกคุณก็ยังมองหาคนที่ดีที่สุดใช่ที่สุดตอบโจทย์ที่สุดในเรื่องความรักอยู่ คุณยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจในตอนนี้กับเรื่องความรักถามว่าคุณชอบเขาไหมก็รู้สึกดีใช้คำนี้พูดอีกรอบแต่ถ้าจะให้แบบเฮ้ยเลือกคนนี้เลยอะไรเงี้ย มันยังไม่ใช่อ่ะในความรู้สึกแบบนั้นอ่ะ แล้วเขาอะคะรู้สึกไงกับคุณ โหเขาดูพยายามจะตาย เขาดูพยายามนะเขาดูทุ่มเทนะดูอยากความให้ความสัมพันธ์นี้มัน work คือนึกว่าเขาก็ไปสุดแหละหมายถึงแบบทุ่มเทสุดๆลุยสุดๆถ้า ให้นกพูดตรงๆเขาจริงจังคือถ้าคุณอยากคบหรืออยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไปอีกขั้นอ่ะเขาโอเคเลยได้เลยแล้วเขาจะทำไงกับคุณในเดือนนี้ คือนกว่าคุณต่างหากจะทำอะไรกับเขาในเดือนนี้ นกว่าเดือนนี้คุณอาจจะบอกเขาว่าคุณขอรอก่อนค่ะคุณยังไม่พร้อมที่จะคบ จริง ถามว่าเขานอยไหมนอยนะแต่รอเลิศปะ นี่แหละคนที่มีแต้มต่อของแท้ ทำไมอะคะพิจิกเรารู้อยู่แล้วว่าคุณบอกให้เขารอทำไม คือคุณมองว่าเขาเป็นคนสำคัญในชีวิตนะแต่ว่าถ้าจะให้คุณตัดสินใจในตอนนี้คุณยังไม่พร้อมจริงๆความรู้สึกของคุณมันเหมือนมันเพิ่งเริ่มอะ แล้วคุณก็เห็นว่าเขาดีกับคุณมากๆคุณเองก็ไม่ได้อยากเสียคนดีไปค่ะ แล้วก็เอาจริงๆคุณก็เป็นตัวเองเวลาคุยกับเขาแค่มันอาจจะยังไม่ได้ถูกทุกลิสต์ในชีวิตคุณละกันหรือรู้สึกว่าโอเคติ๊กถูกไปหมดเลยอะไรเงี้ยอาจจะยังมันก็เลยทำให้คุณอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะคบกับเขาเลยในเดือนนี้เท่านั้น เอาคำ ใช่นกว่าพิจิกยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ คนโสดก็ไม่พร้อมทำอะไร คนไม่ชัดเจนก็ไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีก นกว่าเอาจริงๆคุณก็คือถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็ดีค่ะคุณก็ไม่ได้โกหกความรู้สึกตัวเองอะก็ยังไม่พร้อมอะแล้วจะให้ทำยังไงอะถ้าจะให้บอกว่าโอเคพร้อมแล้วมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคือตอนนี้ในช่วงเวลาเนี้ยคุณอยากศึกษาแล้วก็อยากเรียนรู้เขาไปก่อน ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์กันมิถุนแล้วก็เมษนะคะ เขาน้อยเขาเสียใจนะเอาจริงๆคือคนเราอ่ะพอจะขออีกคนนึงคบอ่ะมันก็รวบรวมความกล้าพอสมควรแต่เขาก็เข้าใจค่ะว่าทำไมคุณถึงยังไม่พร้อม ใช่เพราะคุณยังเอ๊ะกับความรู้สึกตัวเองแล้วก็ยังสงสัยกับความรู้สึกตัวเองยังหลายๆอย่างชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุล D Daniel U UFO E X ไข่นะ บางคนคุณไม่ใช่คนไกลกันค่ะไม่ได้มีระยะทางมาเกี่ยวข้องแต่ประเด็นคือ ความสัมพันธ์นี้มันก็ ยังไม่ได้ โอเคถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้เติบโตเป็น commitment แต่นกก็เห็นว่าคุณได้เจอคนดีที่เขาจริงจังกับคุณมากๆแล้วก็ซีเรียสกับคุณมากๆเลยพิจิกเลิศ <laughs> ต่อมานะคะมาคนมีคู่พิจิกกันบ้าง ความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตจ้า <sighs> ไพ่ขึ้นไพ่พระนกว่ามันมี นกว่าคุณแล้วก็คู่เป็นคู่ที่พยายามใช้ความดีในการอยู่ด้วยกันหรือใช้การดึงดูด energy ดีๆพลังงานดีๆในการอยู่ร่วมกันในความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็เขา เขารู้สึกไงกับคุณนะคะ แล้วในเดือนนี้เป็นยังไงบอกพิจิกก่อนว่านกไม่รู้นะว่าไพ่มันจะออกมาบวกหรือมาลบคนมีคู่ แจ้งไว้ก่อนนะคะเพราะว่าตัวนกก็กลัวดราม่าเหมือนกันนะคือเอาจริงๆถ้าถามตัวนกอะสังเกตไหมช่องนกจะไม่ค่อยมีความรักคนมีคู่เพราะว่าส่วนหนึ่งนกรู้สึกว่าเวลาไพ่มันตอบอะส่วนใหญ่มันจะ เขาก็จะเตือนแหละในหลายๆเรื่องมากกว่าที่จะไม่เตือนแต่สิ่งสำคัญก็คือ นกเชื่อว่าเราเปลี่ยนอนาคตได้ ถ้าเราระแวดระวังมากขึ้นไม่อยากให้ดูดวงแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันจะต้องแบบเป็นแบบนั้นแล้วมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ตัวนกเคยโดนหมอดูทักว่าแบบว่าระวังเรื่องเอกสารสัญญามีเกณฑ์มีเรื่องฟ้องร้องนกก็เลยดิวทนายไว้เลยค่ะแล้วก็กลายเป็นว่าเรื่องฟ้องร้องก็ไม่มีแต่มีปัญหาเรื่องสัญญาจริงๆ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนอนาคตที่ดีที่สุดคือการเริ่มกับปัจจุบันเราเนี่ยแหละทุกคนเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าไหวไปต่อถ้าไม่ไหวก็พอสได้นะคะอันนี้คือนกไม่รู้นะว่ามันจะบวกหรือลบนกยังไม่ได้ firm นะว่ามันลบและในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ นั่นไง เดือนนี้เนี่ยความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกัน และสาเหตุที่คุณทะเลาะหรือมีปัญหากันมันเป็นเรื่องของการ ไปไหนมาไหนในชีวิตที่ ไม่บอกแล้วก็ไม่สื่อสาร คุณรู้สึกไงกับคู่คะดีนะเนี่ยที่พูดดักไว้ก่อน คือคุณรักเขาแหละ แต่ว่าคุณและเขามันมีความต่างกันสูงมากค่ะ พอคุณคบกันนานๆ คนหนึ่งกลายเป็น introvert คนหนึ่งกลายเป็น extrovert แล้วนกว่าคุณและเขามัน คือคุณเป็นคนที่รักกันนะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันมีความต่างในความสัมพันธ์น่ะ หรือไลฟ์สไตล์ที่มันต่างในความสัมพันธ์ มันค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่คุณคบ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กัน แล้วเขารู้สึกไงกับคุณนะคะ ยังไงเขาก็รักคุณอยู่แล้ว ทีนี้ประเด็นคือเขาเองก็มีบ้างค่ะที่เขาสุดท้ายแล้วเขาต้องมีชีวิตของตัวเองเนาะ เขามีเรื่องให้เดินทางหรือมีเหตุให้ต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดการทำงานในชีวิตเขา แต่ประเด็นก็คือ เขา พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันโปร่งใสและเป็นที่ไว้ใจกับคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วคุณนะคะ เขาทำไงกับคุณในเดือนนี้ ประเด็นคือช่วงเวลาที่คุณทะเลาะกันหรือช่วงเวลาที่คุณมีปัญหากันเนี่ยเขาเดินทางไปกับเพื่อน น่าจะเป็นเพื่อนฝูงคอนนานามิตร connection ของคนในชีวิตเขา แล้วนกว่ามันไม่มีสัญญาหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะขาดการติดต่อหรือสื่อสารหรือตัวเขาเองอาจจะ คือจริงๆถ้าถามในมุมไพ่นกอะนกคิดว่ามันก็ไม่มีอะไรที่มันหมกเม็ดในนั้นหรอก แต่แค่แบบเขาอาจจะไม่อยากพูดให้คุณไม่สบายใจ แล้วคุณล่ะคะ หูเซนส์คุณดีอยู่แล้ว ทำไมคุณจะไม่รู้ เอาจริงเซนส์ของคนที่เป็นแฟนกันอะมันรู้ได้ง่ายมากค่ะ คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้พูดเรื่องจริง คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาโกหก คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้พูดในสิ่งที่มันควรที่จะสื่อสารหรือมันควรที่จะบอกกันตรงๆ เอาคำเป็นไงบ้างคะ ทีนี้ประเด็นคือนกว่าคุณมีเกณฑ์ทะเลาะกันแหละ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากัน แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะ สุดท้ายมันก็หาจุดที่มาเคลียร์กันได้นะ แต่สิ่งไพ่นกเห็นก็คือ คุณแอบไม่กินเส้นกับเพื่อนเขาอะ หรือแอบจะรู้สึกว่า รู้สึกไม่ไว้ใจเพื่อนเขาคนนี้อีกเลยได้เลย อย่างเช่นสมมุติว่าแบบ คุณโอเคคู่คุณเลือกที่จะบอกว่าโอเคเขาไปไหน แต่กลายเป็นว่า คุณก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไมเพื่อนเขาแบบดูไม่น่าไว้ใจได้ขนาดนี้อะไรประมาณนี้อาจจะเป็น feel ที่ negative ไปเลยกับเพื่อนเขา ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณแม่เขานะคะ มีนกรกฎพิจิกกุมตุลมิถุนและธนู แต่นกว่าเอาจริงๆนะนกเห็นว่า คุณแบบ คุณกับเขาอ่ะเขาพยายามนะคะที่จะโปร่งใส <laughs> พยายามที่จะทำหลายๆอย่างให้คุณสบายใจให้มากที่สุด แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็มีแหละที่ตัวเขารู้สึกว่าถ้าทำอะไรให้คุณไม่สบายใจเขาก็อาจจะไม่อยากพูด ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุล G Girlfriend V Wallet แล้วก็ U UFO เพราะฉะนั้นก็ อาจจะ ถ้าให้เป็นมุมนก นกก็จะรู้สึกว่าเป็นนกอะนกจะสื่อสาร เป็นนกนกพูดตรงๆ หรือมีอะไรนกก็จะสื่อสารโดยตรง เพราะนกไม่ บางทีเวลาโกหกมันลืม แต่ว่าถ้าฟังในเหตุผลของเขาอะ มันไม่ได้มีเรื่องบุคคลอื่นค่ะ แต่เขาแค่กลัวคุณไม่สบายใจ หรือกลัวคุณรู้สึกไม่ดี หรือกลัวคุณจุกจิกใจ เขาก็เลยเลือกที่จะไม่พูด แต่บางคนเขาก็เพิ่งมาคิดได้จริงๆว่าเออว่ะ หรือว่าจริงๆแล้วการไม่บอกมันอาจจะไม่สบายใจมากกว่า นกส่งคลิปไปนะคะ เขาเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวนกอัพคลิปลง <laughs> โอเค ทุกคนขอบคุณที่ไว้ใจดูดวงนะคะ เราเจอกันทุกวันจันทร์พุธเสาร์อย่างที่บอกเนาะ ต่อให้คำทำนายมันไม่ดีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไประแวดระวังความสัมพันธ์มากขึ้น ก็คุยกับคู่ไปเลยเนี่ย คุยตรงๆเลยว่าถ้ามีอะไรก็อยากให้พูดกันตรงๆนะ หรือไม่ว่าเธอจะไปไหน หรืออะไรยังไงก็ อยากให้บอกตรงๆ แค่นั้นแหละ ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นละค่ะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันจันทร์พุธเสาร์วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ